โอ้มันเน่าปุ่นวะ โอเค
มาอุดรพามาลักมา อันนี้แม่นบ่พ่อใหญ่ต้อม แล้วพาแล้วพาจะมาลักเด้น
เออมันผ้าข่อยมา
มาลอยเลยเรียบร้อย
ระวังเด้อเขาจับหัวเด้อ
โอ้แย่อยู่
มึงแล้วสาวเอาสาวเอาพุ่นละ
งามเลย
พุ่นหมากหนึ่งเขาเทิงๆพุ่นน่ะอ่อนต้นสามหน่วยสี่หน่วยแดงๆน่ะ
ได้ด้วยเดี๋ยวได้
หน่วยแดงแล้วมันจังหวาน ใช้พญายต่อมจะได้
นี่ดิของผม
โอ้มาทานเถอะ
อันนี้ก็ของผมนี่ สองอันเลย
ร้อยเอาเลย งามเลยครับผม หายแตกเลย
ไม้แตกอีกแล้วปลามะเขือแตกกระเจิงเลยครับมื้อนี้
เป็นโลแล้วครับพี่น้อง
เป็นดูเหรอครับผม
แม่นบ่
เป็นโลแล้วมือ
แม่นละนอนดิ
แม่นบ่
หมูคนบอกเก็บออกโอ้ย
โอ้พุ่นน่ะแม่นแล้วเพิ่นโลอีหลีเนาะ
แม่นความเพิ่นเด้อว่าติ
อืมแม่นความเพิ่นเด้อนี่ ว่าแม่นนายจ้างมาโละโละโละบ่ <laughs> นายจ้างมาโละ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 โอ้บากบักหลายเป็นบ้านเฮานี่เก็บจนสุดปลายหมดแล้วเนาะ บ้านเพิ่นเก็บบ่หลายเก็บบ่เบิด
เสียดายได้เนาะใส่ตำเครื่องเนาะ
มันบ่มันบ่สมไหม
ฮะ
มันหวาน
ไอ้ก็ใส่ไว้ใส่ต้มไก่ต้มปลานี่นะคักเลยครับ
ใส่ ใส่ย่ำเนาะ เทียบเบิ่งดู
เอ๊ะใส่ยับใหม่แม่น
โอ้เจ้าโอ้ <laughs> น้ำลายเหย
เก็บหมดเลยครับผม
เก็บไปเลยพุ่นนะขวาหนึ่งทั้งเทิงพุ่นนะสุกเต็มเลยพุ่น
ครับครับครับ แต่ว่าจังว่าล่ะเพิ่นบ่เอาครับนี่สาเหตุที่เพิ่นบ่เอา
โอ้ก้นมัน ก้นมันเหี่ยวเนาะโอ้นี่
มันเหี่ยวเหรอครับผม
สาเหตุที่มันว่าเอา
มันมันร้อน
ก้นบ่แหลมคือตัวนี้
มันร้อน
ตัวนี้ก้นมันแหลมมันแสบ
มันร้อนมันก็เลย
ท่านก้นแหลมได้แสบ
เน่า
โอ้หลายแห่งครับผม หลายแห่งโอ้หมากนี่ก้นแหลมๆเลยครับผมนี่ ก้นแหลมๆเลยนี่ แหลมคือจังหยังวะเนี่ยต้อมนี่
<laughs>
โดดบังดู โอ้ยถูโดดบังดู
ว่า <laughs> ว่าแล้วอีก
ว่านแล้วครับพี่น้อง พากันกลับแล้วครับเดี๋ยวเตรียมสองล่างแล้ว ตะล่างงามๆเนาะโอ้พี่เบิ่งหน่วย หน่วยบักใหญ่หน่วยบักเอียบเลยครับ
ที่สามใส่ครับผม
หนึ่งสองสามสามใส่ใส่เหลือง
ใช่
ใส่แบบนี้เอาไปกินได้หลายมือครับเพื่อมันจะสุก ตัวนี้จะเน่าไวครับนี่แต่ว่า
อันนี้เอาไปกินเดี๋ยว
แต่ว่าหวานดี
กินนี่อันนี้ไปกินโดนๆครับผม
เอาไปกินกับแจ่วกับแซ่บเลย
สองใส่เลย
ชิมสู่เบิ่งเนี่ย
เป็นพันเนื้อเลยครับผม
พันเนื้อ พันเนี้ยป่ะ
อืม
มะเขือมะเขือเลนมะเขือเลนพันเนี้ย
ก็เล่นพันเนี้ย
มันผสมนะ
มันหวาน
ไม่ค่อยสมเลย เนื้อหลาย
หมากแดงๆแห้งหวานด้วยนะ มะเขือเหรียญพันนี้ครับโอ้น่าเสียดายครับเสือที่ประมาณ คุณนะย่างคนสีเหลือไปอีกคุณนะ
ยี่สิบไร่เนาะเพิ่นว่า
ประมาณยี่สิบไร่ครับ งามๆเลยเพิ่นจะเหลือที่เบิดครับ
ขาวแท้เราไปบาทเนี่ย
กินมะเขือเทศนี่ผิวดีเลยลองมึงดู ลองมึงดูจะจะลองมึงดูจะลองมึงดู
ขาวขาวแท้
เอาอีกแล้วบ่
<laughs>
ขาวขาวขาว
กัดมะเขือเทศผิวผิวดีเลยลองมึงดู
มันคือสม
โอ้โหผิวดีเลยเหรอ
ไปเฮากลับตัวมัน